นักเรียนเข้ามาในครั้งแรกมันจะขึ้นยังไงก็แล้วแต่นะครับ ตรงช่องข้างบนนะครับ ตรงนี้ ถ้ามันยังไม่มีปุ่ม เข้าใช้งานเราก็พิมพ์ www.3w.google.com แล้วก็ enter ปั๊บเข้าไป นะครับ มันก็จะมีปุ่มเข้าสู่ระบบอยู่ด้านขวามือให้นักเรียนเข้าสู่ระบบได้เลย ทีนี้ในการเข้าสู่ระบบถ้าหากว่ามีเลขประจำตัวหรือคนอื่นอยู่เยอะแยะเราก็ไปที่ ใช้งานบัญชีอื่นเนี่ยใช้บัญชีอื่นเข้าไปนะกดเข้าไปเลย ทีนี้นักเรียนก็พิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับ ก็ PP ตามด้วยเลขประจำตัวนักเรียนที่ ได้มาตั้งแต่นู่น ตั้งแต่นักเรียนเข้ามาใหม่ๆนะครับ อย่างเช่นตัวนี้เราก็พิมพ์ไปเลย PP ตามด้วยเลขประจำตัว @panpao.ac.th อยู่หน้าจอเดสก์ท็อปก็มีนะครับถ้าใครเขียนพานพร้าวไม่ถูกนะก็พักหน้าจอลงแล้วก็ จด หรือพิมพ์ตามได้เลย ก็กดถัดไปนะครับกดถัดไป รหัสผ่านนะครับ อยู่ในแชทมีแล้ว สิ่งที่แตกต่างกันก็คือมีแต่เลขประจำตัวนะครับแค่นี้แหละที่แตกต่างกันรหัสผ่าน อันนี้คือรหัสผ่าน ใครจะถ่ายรูปเอาไว้ก็ได้ ถ้าไม่อยากเข้าไปดูในแชทนี้ก็ถ่ายรูปเอาไว้ ตัวเล็กตัวใหญ่แตกต่างกันนะครับอันนี้ตัวเล็กนะตัวเล็กตัวข้างหลังนี่ตัวใหญ่นะครับตัวข้างหลัง วิธีกดตัวเล็กตัวใหญ่ก็กดปุ่มชิปค้างไว้ก่อนนะฮะ หรือกดคีย์ด้านบนอย่างเช่นพวกเปอร์เซ็นต์พวกตัว at ให้กด shift ค้างไว้ นะครับ กด shift ค้างไว้แล้วก็ค่อยกดตัวอักษรตัวนั้นๆ เมื่อได้แล้วก็กดถัดไปได้เลย มีใครเข้าไปแล้วมันขึ้น อย่างอื่นไหมรหัสผ่านถูกเปลี่ยนไปเมื่อ3 เดือนที่แล้วมีไหม เมื่อใครเข้ามาได้แล้วนะครับก็จะขึ้นประมาณนี้เรียบร้อย เราก็สามารถไปแก้ไขพวกโปรไฟล์ตรงนี้ได้นะครับ แก้ไขเป็นรูปของตนเองดาวน์โหลดจาก Facebook จากอะไรมาใส่ก็ได้ หรือไป search เอาอยู่ใน Google แล้วก็ เอามาใส่ได้ อันนี้คือเข้าสู่ระบบเรียบร้อยนะครับ มีใครยังขึ้นมาหน้านี้ไม่ได้มีไหมครับมีรูปวงกลมแล้วก็มีรูปโปรไฟล์ของตัวเองมีไหม ถ้าไม่มีก็แสดงว่าเข้าได้ทุกคนเนาะ ทีนี้นักเรียนไปที่จุด9จุดครับ จุด9จุดตรงนี้ เราจะเห็น Classroom ขึ้นมา เห็นไหมฮะ กดเข้าไปเลย Classroom เห็นห้องวิทยาการคำนวณ1ทับปี66มีไหม กดเข้าร่วมได้เลยนะ กดเข้าร่วมได้เลยเห็นไหมเข้ามาแล้ว มีใครไม่เจอแบบนี้มีไหมฮะ ยกมือ แสดงว่า มีครบทุกคน กดเข้าไปเลย คนไหนที่เข้ามาแล้วก็จะเป็นหน้าแบบนี้นะฮะกดเข้าร่วม เราก็คลิกเข้าไปเลยวิทยาการคำนวณนะครับ มันก็จะมีหน้าตาแบบนี้ อันนี้เรียบร้อยถือว่าเข้าห้องได้สำเร็จนะ นักเรียนเข้ามาแล้วทีนี้งานยังไม่ปรากฏ วิธีการทำให้งานปรากฏก็กด refresh หนึ่งครั้งนะครับ ปุ่ม refresh มันจะอยู่ข้างบนนะฮะลูกศรโค้งๆงอๆ อยู่ด้านบนนะ นี่ลูกศรตัวนี้เป็นปุ่ม refresh นะครับ สัญลักษณ์ refresh แล้วก็จะมีงานเข้ามาเป็นงานตัวอย่างเราก็คลิกเข้าไปดูได้เลยนะ ก็จะมีคำสั่งบริเวณนี้ ทีนี้ใครเข้ามาแล้วเจอแบบนี้ นักเรียนเห็นคำสั่งไหมครับให้ส่งรูปอะไรก็ได้ นักเรียนก็ไปหาดาวน์โหลดรูปมาหรือจะไป ดูในคอมก็ได้ไปที่เพิ่มหรือสร้างนะครับเราก็ไปแนบไฟล์นะครับตรงนี้ไฟล์ เราก็ไปเลือกหารูปนะครับ คัดลอกไปเลือกไปหาไปดูเราจะเอารูปอะไรมา ขึ้นมาแบบนี้เราไปที่เรียกดู นะเรียกดู กดเรียกดูแล้วก็ไป search หาอยู่ในคอมเรา ไล่ตั้งแต่โฟลเดอร์แรกเลยนะครับ โฟลเดอร์ที่มีรูปมีไหม ก็ไล่หา ได้ C ได้ D นะ ได้ C ได้ D หาเจอไหมถ้าไม่เจอมันจะซ่อนอยู่ตรงคำว่าคอมพิวเตอร์นะครับ มันจะซ่อนเอาไว้แล้วก็ไปเปิดมันออก มันก็จะมีได้ D ได้ C นะ เลื่อนหาดู ตรงไหนที่มีรูปออกมาเลยเราจะเอารูปอะไรก็ได้นะครับส่งเข้ามา อันนี้คือตัวอย่างการส่งงาน เพิ่มหรือสร้าง แล้วก็เลือกไฟล์นะ เพิ่มหรือสร้างแล้วก็เลือกไฟล์ ถ้าได้แบบนี้เราก็สามารถกดส่งได้เลยนะครับ คนไหนที่ขึ้นมาแบบนี้ถือว่าพร้อมที่จะส่ง แต่ยังไม่ส่งนะตัวนี้หมายถึงว่าพร้อมแล้วนะ ถ้าใครขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ถือว่าพร้อมที่จะส่งเรากดส่งได้เลยนะครับ คลิกแล้วก็ส่งแบบนี้ ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นภารกิจ เป็นการส่งงานเรียบร้อย หลังจากกดส่งไปแล้วนะครับนักเรียนก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับยกเลิกการส่งก็แสดงว่า เราสามารถส่งงานได้เรียบร้อย เราพร้อมที่จะ รวมคะแนนได้เลยนะ